สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแจกโค้ดกันนะคะทุกคน คือมีแค่1โค้ดนะคะ ก็คือ ใส่ได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กดยืนยันไปค่ะ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะคะ คือเรามีหลายโค้ดมากนะคะ ที่รวบรวมแล้วก็ไปหาคลิปดูกันในช่องได้นะคะ เป็นคลิปรวม 35 โค้ดนะคะ เป็นคลิปรวมทุกโค้ดเลยนะคะ ทุกคน มาต้องระบบนี่นะคะว่าเราจะได้อะไร กดไปก็จะได้เป็น บัตรลดราคาฮีโร่พิเศษนะคะ ก็เป็น 590 คูปองนะคะ ทุกคน กดรับไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบัตรเนี้ยใช้กันยังไงนะ นี่กดตรงคลังไปนะคะนี่ กดตรงนี้นะคะ สามารถใช้เพื่อรับส่วนลดฮีโร่ที่มีราคา 590 คูปองขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลองมาดูฮีโร่สักหนึ่ง โอเคค่ะทุกคน คือช่วงเนี้ยเป็น ฮีโร่นะคะ คือลดราคาเป็นคูปองอยู่นะทุกคน ก็คือยังใช้บัตรไม่ได้นะคะ เนี่ยสังเกตนะคะ ก็คือนี่ คือลดเหลือ 199 ส่วนมากก็ฮีโร่ที่ไม่ลดก็จะเป็น 270 คูปองนะคะ มันต้องถึง 290 คูปองนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ ก็มีหลายตัวเลยนะทุกคน 590 คูปองก็ สมมติว่าเราจะซื้อตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็น 690 คูปองนะคะ เราก็จ่ายไปแค่ 100 คูปองแล้วก็ได้ตัวนี้เลยเป็นแบบ ลดราคาฮีโร่นะคะ เดี๋ยวถ้า เป็น ฮีโร่ที่แบบ 590 คูปองนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่า จะสามารถซื้อได้แบบฟรีไหมนะทุกคนเราไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้อง เดี๋ยวรอซื้อกันต่อไปนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกิจกรรมทะลุมิติของนาคอสกันนะคะ เป็น skin ใหม่นาคอสสีขาวนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นให้เราทำการตรงนี้นะคะ สามารถเล่นฟรีได้1ครั้งนะคะทุกคน กดนี่นะ คลิกตรงคูปองนะ ผู้เล่นสามารถใช้ของรางวัลตึ๊ดๆๆอันนี้ก็แล้วก็จะเป็นไอเทมแต่งรถนะ แล้วก็ กดเล่นฟรี1ครั้ง แล้วก็แข่งฟรี1ครั้งนะคะ นี่แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะเสียเป็นคูปอง นี่นะคะ มาดูตรงนี้นะทุกคน แข่งฟรี1ครั้งอะบัตรอันนี้นะคะ เขาแจกไปประมาณ อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ เป็นบัตรแข่งฟรี3ใบนะคะทุกคน นี่ เป็นแข่ง ตัวนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะคะ อันดับที่1ก็จะเป็น skin นาคอแล้วก็ อันดับที่3นี้ก็ตามจำนวนไปนะคะ อ๋อ นี่ไง อันดับที่2ให้เราเลือกนะคะ สมมติว่าเราเลือกตัว skin แวน skin อ๋อเป็นจะเป็นอะไรแล้ว เป็น skin ที่ระบบสุ่มมาให้เรานะคะ ทุกคนไม่ใช่ให้เราเลือกนะ คือทั้งหมดเนี้ยคือระบบมันจะสุ่มมานะคะ ทุกคนแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกแก้ว10ลูกแล้วก็ จัดอันดับนะคะ ก็เป็นฮีโร่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกแก้ว10ลูกเหมือนกันนะคะ ทุกคน และอันดับที่4ถึง100นะคะ ก็จะได้เป็นเหรียญตรงนี้นะ และอันดับที่101ถึงก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่นะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามีสามารถเอาเหรียญรางวัลเนี่ยนะคะ ไปแลกเป็นเครื่องยนต์แต่งรถอะไรตรงนี้ได้นะคะ เพื่อให้รถเราแรงขึ้นตามที่เห็นตามมองนี้เลยนะ หรือว่าจะแลกเป็นนี่นะคะ เล่นฟรีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ สามารถแลกเป็นฮีโร่ได้นะคะ ทุกคนนี่เป็น skin ได้ด้วย แล้วก็มีแลกไอเทมปริศนาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นฟรีเป็น1ครั้งนะคะ นี่กดยืนยันไป คุณได้ชนะการแข่งนะคะ ก็อันดับที่71นะคะ ก็ ยืนยันไปนะคะ ก็คือสามารถ คือเราอะมีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้ skin ฟรีนะคะ ทุกคน skin กับฮีโร่แล้วก็ลูกแก้วฟรีนะทุกคน ตามที่เราบอกไปนะคะ เพราะว่า เขาจะแจกเป็นเนี่ยนะคะ เป็นอันดับนะทุกคนนี่ เป็นอันดับ อันนี้เราได้อันดับที่70กว่าหรือว่า ใครโชคดีกดแข่ง1ครั้งก็อาจจะได้ อันดับที่3หรือว่าอันดับที่2ไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าเรามีได้แค่3เหรียญนะคะ เราแลกอะไรได้บ้าง นี่ทุกคนเราแลกนี้ได้ เป็นลูกเต๋าทอยตรงนี้นะ นี่กดยืนยันไป เดี๋ยวก็มาบอกอีกว่าเนี่ยได้ไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้นะ เหมือนเมื่อกี้เราได้เหมือนที่อันนี้นะ นี่นะคะอันเนี้ยเราได้ที่แต่งรถมาละ1ชิ้นนะ การต่อไปแข่ง1ครั้งก็ เป็น9คูปองทุกคน9คูปองนะคะ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมที่เราได้ บัตรที่ทอยลูกเต๋าฟรีกันดีกว่านะคะ เป็นกิจกรรม กระดานทะลุมิตินะคะทุกคน นี่เรากดมากดทอย โยนไปเลยค่ะ โยนไปค่ะทุกคน ได้4แต้ม แล้วก็กดรับเป็นรูนนะคะ กดโยนไปค่ะทุกคน นี่ ได้รูนอีกแล้ว มาอีก4แล้วก็ได้เป็นรางวัลที่1นะคะ จะเป็นรอบนะคะ รอบที่1ก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ไปแล้วก็โยนไปค่ะทุกคน โอ้ได้6เลยทุกคนโยนโอ้ไกลมาก ได้เป็นรูนอีกแล้วค่ะ แล้วก็กดโยนไปอีกรอบนึงค่ะ นี่ได้ คิสสันฮีโร่โอเคค่ะ กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็สามารถ ไปรุ้นรับ skin นะคะ คือลุ้นรับ skin แล้วก็ลุ้นรับฮีโร่นะคะ เป็นของนาคอสกันนะคะทุกคนหรือว่าดูคลิปให้จบก่อนนะคะ เดี๋ยวก็มาบอกว่าเนี่ยได้ไม่จริงไม่ตรงปกอะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์ด่าเราอีกนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์ด่านะคะ คือเราก็เดี๋ยวแบนไปเลยค่ะทุกคน <laughs> โอ้โหโดน skin ใหม่คือแบบเราเห็นคนไปรีวิว skin ใหม่อะทุกคนคือแบบ สวยแล้วก็โหดมาก โอ้โห ทุกคน สวยมาก โอ้โห นี่ผมสีขาวอะไรอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน